สวัสดีค่ะ เจนุชไง เจนุชสวัสดีค่ะ เพิ่มเป็นผู้ดูแลเนาะใส่ประแจให้เจนุชก่อน ลงขนมหลาย เขาเห็ดขนมทรงนอกบ่ ขนมมีแต่บ่ค่อยเคยเห็นขนมเขาขึ้นห้างบ่ เขาเฮ็ดขึ้นห้าง น่าจะขึ้นห้างเนาะห้างใหญ่ๆเนาะขนมหมู่นี้เนาะ แซ่บๆซื้อมาเบิด200กว่าบาทน้อยเดียว200กว่าบาท บริษัทใหญ่ ห้องเย็นก็เอาออกมาวางขายกันเดี๋ยวใกล้ปีใหม่นี่เขาจะเอาของในห้องเย็นออกมาวางขาย ออกมาวางขายให้พนักงานซื้อกันกลับบ้าน บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นแหล่งอุตสาหกรรมเนาะเป็นนิคมเนาะหม่องยายไก่อยู่นี่โรงงานหลายค่ะเป็นนิคมเนาะโรงงานหลาย นิคมอุตสาหกรรมเนาะ ที่มีของทะเล ที่มีพวกลูกชิ้นมีของทะเลมีบริษัทขนมบริษัทขนมนี่ก็หลายโรงอยู่ โรงงานหลายเป็นนิคมนิคมอุตสาหกรรม ขี่รถออกไปมีแต่โรงงาน เขาเริ่มเอาของออกมาวางขายแล้ว ของในบริษัทนั่นแหละมาให้พวกพนักงานซื้อกัน ได้สินค้าราคาถูก ปีหนึ่งขายครั้งหนึ่ง สวัสดียายไก่สวัสดีค่ะแม่อรุณสวัสดีค่ะ กินขนมจีนเด้อแม่อรุณ ขนมเส้นแซ่บๆไหม หมดสองชามแล้วไม่เอาละ ขนมแซ่บๆ กินขนมปันเล็กหน่อย คอฟฟี่รสทุเรียนตัวนี้3 ห่อ 50 บาทอร่อยนะ นุ่มดี คอฟฟี่รสทุเรียน จอดนะคะ คุณเทวีบอกค่ะ คุณเทวีพาชิม คุณยายจ๋าก็ให้หัวใจกดๆมานะคะ คุณชูใจข่อยจิบ่อ้วนสิข่อยกินหยังก็กินแซ่บเบิดทุกอย่างเลยข่อยเลยสิอ้วนใครแน่จะบ่กิน กินหยังก็แซ่บเบิดแหมกินขนมปันเล็กน้อย <laughs> ข่อยเลยสิอ้วนนะข่อยซื้ออิหยังมาข่อยก็ว่าแซ่บเบิดเนาะมันแซ่บอีหลีเนาะยายไก่ก็ให้หัวใจกดกอดข่อยตุนขนม <laughs> ข่อยตุนขนมปันเล็กน้อยแล้วข่อยตุนมาไว้กินเนี่ยเขาเปิดขายเนาะบริษัทมันเปิดขายเนาะของถูกเนาะสินค้าราคาถูกเนาะขนมเนาะเขาส่งห่าง หัวใจกดกอดนะคะ หัวใจกดกอดในตู้น่ะเต็มตู้เลยมีแต่ขนม ตุนไม่กินเขาขายทุกมื้อนั่นล่ะเขาเปิดขายทุกมื้อนั่นล่ะหัวใจกดกอดนะคะ คุณยายอลิสเดี๋ยวยายไก่ดูเวลาก่อนเด้อยายไก่ดูเวลาก่อนโอ้ยบ่ทันได้ฮอดชั่วโมงอยู่ตัวนี้เดี๋ยวเฮ็ดให้ไล